เนี่ยมันต้องทำไมต้องทำกิจกรรมเพราะว่าเราเรียนคำสอนของพระเจ้าแล้วก็ต้องมาบำเพ็ญกิจกรรมนี่แหละตั้งแต่ข้อวัดต่างๆการปฏิบัติที่เป็นจารีตวาริตะแล้วก็ธุดงควัตรทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ว่างั้นเถอะฉะนั้นในอรรถกถาก็ดีท่านบอกว่าได้แก่การบำเพ็ญธุดงค์แต่จริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นธุดงค์ก็ขัดเกลาไม่พอมันต้องบำเพ็ญทั่ว ขันธกาวัตรมหาวัตรเนี่ยมันต้องบำเพ็ญพวกนี้ด้วยทีนี้กิจกรรมต่างๆเหล่านี้ก็นี่แหละข้อปฏิบัติต่างๆก็ต้องบำเพ็ญให้เต็มให้บริบูรณ์ เอากิจกรรมเหล่านี้มาเป็นข้อฝึกเพื่อจะทำให้พวกเราเนี่ยเข้าถึงเข้าถึงตัวเจตนาที่เป็นตัวกุศลให้ได้เนี่ยตั้งเจตนาให้เป็นกุศลให้ได้เพียรพยายามอ่ะทำให้มันเต็มให้บริบูรณ์ก็ต้องเป็นกุศลด้วยแล้วก็ต้องมีตัว สตินั่นเอง ตัวนั้นเนี่ยเวลาปฏิปฏิบัติกิจกรรมทั้งหลายก็ต้องมีสติต้องมีความเพียรต้องมีศรัทธาเนี่ยโอ้โหมันก็เป็นตัวกระตุ้นเตือนเพื่อจะทำให้ข้อวัดปฏิบัติให้เต็มให้บริบูรณ์ใช่ไหมก็นั่นแหละการบำเพ็ญตามลำดับแล้วก็การปฏิบัติปฏิบัติเนี่ยโอ้โหต้องปฏิบัติก็มีสองส่วนในส่วนที่เป็นสมถะในส่วนของที่เป็นวิปัสสนาญาณสมถะวิปัสสนาญาณเนี่ยสังเกตดูทีบอกว่าบางทีท่านใช้คำว่าอนุปัสสนาเก้ามหาวิปัสสนาญาณแปดและบำเพ็ญกลุ่มสมถะรวมเบ็ดเสร็จท่านเลยมาสรุปเลยสติปัฏฐานสมปัฏฐานสติปัฏฐานก็เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาสมปัฏฐานก็เป็นทั้งสมถะวิปัสสนาอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์มรรคเนี่ย ก็คือต้องมาทำตามลำดับเมื่อสุจริตสามบริบูรณ์สติปัฏฐานสี่จะบริบูรณ์สติปัฏฐานสี่บริบูรณ์ใช่ไหมโพชฌงค์บริบูรณ์โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์มรรคอริยมรรค วิชา วิชาบริบูรณ์ก็วิมุตติเป็นอย่างนี้นะเนี่ยหลักการในพระศาสนาก็ศึกษาโดยลำดับบำเพ็ญตามลำดับและปฏิบัติโดยลำดับนี่เป็นไปในลักษณะแบบนี้เอาก็จริงก็คือพอพูดถึงสิกขาสาม มันก็มีการปฏิบัติอยู่ในนั้นนั่นแหละ ก็มันมาแจกคำว่าบำเพ็ญข้อวัด เอาบำเพ็ญก็คือไอ้เอาสิกขาสามนั่นแหละมาลุยในที่ตรงนั้นแหละเอาเจาะลงไปก็คือปฏิบัติปฏิบัติก็เริ่มตั้งแต่ อนุปัสสนามหาวิปัสสนาเริ่มตั้งแต่ทิฏฐิวิสุทธิเป็นต้น จนถึงเนี่ยสมถะด้วยเป็นพื้นฐานแล้วสรุปลงในโพธิปักขิยธรรมแล้วพอมาเรียนตอนแก่แล้วเป็นไงตอนนี้แล้วก็หลุดกันเป็นแถวเป็นแนวเลยทีนี้ใช่ไหมโดยเฉพาะเมื่อกี้ไอ้ตอนนั่งรถไปคุยกับอาจารย์บอยแล้วว่าทำไมกิเลสจึงเกิดวันพระมากกว่าวันอื่นทำไมวันพระเนี่ยวันโกนวันพระทำไมกิเลสเกิดได้ง่าย แต่วันธรรมดาทำไมกิเลสเกิดได้ยากคำตอบคือ อ่ะ มาบอยว่าไงทำไมถึงเกิดได้ง่ายอ่ะทำไมกิเลสเกิดวันโกนวันพระอย่างวันนี้กิเลสจะเกิดได้ง่ายอ่ะข้างขึ้นข้างแรมมันมีอิทธิพลต่อน้ำขึ้นน้ำลงเมื่อมีอิทธิพลต่อน้ำขึ้นน้ำลงข้างนอกแล้วเนี่ยเลยเป็นปัจจัยต่อธาตุของเราจะแปรปรวนได้เร็ว
ใจ ครับ
ช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนี่เป็นอย่างนี้นะโดยเฉพาะบางทีโคจรของดวงดาวอ่ะดาวดาวพฤหัสเลยดาวอังคารที่เรามาตั้งชื่อกันเนี่ย ดาวเสาร์ดาวราหูดาวอะไรก็แล้วแต่ดาวมฤตยูเนี่ยมันมีอิทธิพลหมดเลยนะทำให้ดินน้ำไฟลมในร่างกายเราเนี่ยเกิดผันผวนวิปริตผิดเพี้ยน แล้วมันอย่างพวกเราเนี่ยเป็นคนที่สติไม่แข็งแรงด้วยแล้วก็มีผลกระทบหน้าหงิกหน้างอกันไปแถวไปแนวสังเกตดูที เข้าใจยัง ฉะนั้นว่าทำไม เอ่อ พระพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยเป็นคนบอกว่าให้มีการฟังธรรมกันวันโกนวันพระเนี่ย อาราธนาพระเจ้าเพราะเห็นศาสนาอื่นเขาทำงั้นพวกเราจะแปรปรวนวิปริตง่ายมากช่วงน้ำขึ้นน้ำลงมันมีผลจริงๆดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เนี่ย มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงมีผลต่อไอ้ดินฟ้าอากาศ แล้วมันก็กระทบ กับไอ้ดินน้ำไฟลมในร่างกายเราอุตุ เป็นไปจากแก่อุตุ เพราะอุตุในภายในของเราดินน้ำไฟลมภายในแปรปรวนมาก็เป็นปัจจัยแก่ อาหาร รูปที่เกิดจากอาหารรูปที่เกิดจากกรรม และรูปที่เกิดจากจิตเพราะจิตแปรปรวนขึ้นมาก็ทำวิปริตแล้วทีนี้ นี่เป็นแบบนี้ เพราะในร่างกายของเรามีหนึ่งกรรมชรูปรูปที่เกิดจากกรรมก็ดินน้ำไฟลมจิตตชรูปรูปที่เกิดจากจิตก็มีดินน้ำไฟลมอุตุรูปที่เกิดจากอุตุแล้วก็อาหารรูปที่เกิดจากอาหาร เมื่อความผันแปรเปลี่ยนแปลงของกรรมของมนุษย์ เช่นไปทำกรรมชั่วกันเยอะๆๆๆก็เป็นส่งผลต่ออุตุ คือผลไม้ หรือทรัพยากรในดินในน้ำทั้งหลายเหล่านี้เกิดรสชาติผันแปรหมดแหละ ลองทำกรรมชั่วกันเยอะๆๆๆผลหมากรากไม้ก็ มีรสชาติไม่หอมหวาน แล้วก็แร่ธาตุไม่อุดมสมบูรณ์เอามาบริโภคขึ้นมามีผลต่อมนุษย์อีก มีผลต่อมนุษย์มันมันปัจจัยพวกนี้มันรอบด้านหมดเลย ฉะนั้นมันไม่ได้เป็นผลโดยตรงแต่เป็นผลโดยอ้อมแต่พวกเราไม่ฝึกจิต ให้ดีแปรปรวนหมดเลยทีนี้ นี่เป็นแบบนี้นะ ฉะนั้นเวลานักโหราศาสตร์นักดาราศาสตร์ ทั้งหลายเหล่านี้เขาก็คำนวณจากสิ่งเหล่านี้